ต้นกล้าสวยแล้ว ย้ายลงแปลงกันเถอะครับ สวัสดีนะครับ ทุกคนก็ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับ HydroPalmnic เนาะก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาย้ายต้นกล้าลงแปลงกันนะครับ เดี๋ยววันนี้นะฮะกล้องกล้องอยู่ไกลยังไม่รู้จะได้ยินหรือเปล่าเนาะก็เดี๋ยวเราจะมาลงแปลงกันนี่ก็เป็นสภาพผัก ต้นกล้าที่เราพร้อมลงแปลงนะครับเดี๋ยวขอซูมต้นกล้าหน่อยเนาะ นี่วันนี้ผมมีคนถือกล้องให้ด้วยดีจัง
เอ๊ะ
โชว์รากแป๊บ นะครับก็จะประมาณนี้เนาะส่วนอันนี้เป็นรุ่นเล็กเนาะที่เรายัง ยังยังเพิ่งเพาะ รู้สึกจะสิบเท่าไหร่วันเพิ่งลงไปเมื่อเช้าเอง สิบเอ็ดสิบสองสิบสามวันประมาณนั้นนะฮะ เอารถเยอะเชียววันนี้รถเยอะ <laughs> ก็จะเสียงดังนิดนึงอ้าวชนถอยหลังไปชนต้นไม้ผมด้วยเนาะ ก็ส่วนด้านนี้นะครับเราก็จะเตรียม ในรางนี้ผมเตรียมน้ำเปล่าที่ผสมปุ๋ย เอ บี เรียบร้อยแล้วเนาะก็พร้อมจะลงวิธีการง่ายๆก็ไม่มีอะไรเลยก็ก็เอาลงแปลงค่ะ ก็ลงแปลงเอาลงแปลงก็คือ ยกไอ้นี่มา ขั้นตอนนี้ก็คือใครเป็นแบบแม่ค้าตลาดมาก่อนก็จะได้เปรียบนะ แล้วก็ลงไปเรื่อยๆลงไปเรื่อยๆเอามาดูมาดูมาถ่าย
อ้าวมาทางนี้เหรอ
อันนี้ต้นเล็ก ก็คือสมมติว่าไม่มีต้นนี้แล้วกันนะฮะ ก็วิธีการลงต้นกล้านะครับก็ให้แดดร่มลมตกแล้วค่อยลงเนาะตอนนี้กี่โมงเอ่ย
เดี๋ยวดูก่อน สิบเจ็ดสามสิบสาม
ก็คือห้าโมงครึ่งนะครับ พื้นที่ตรงนี้ก็ไม่มีแดดแล้วนะฮะ ก็ค่อยลง ถ้าลงตอนมีแดดนี่ผักเขาจะเหมือนกับ เหมือนเขาปรับตัวไม่ค่อยได้นะครับ ก็ ก็ให้ไม่มีแดดแล้วกัน แล้วก็ไม่ใช่แค่ผักก็คือคนปลูกด้วยก็จะเป็นลมนะฮะ ก็จะตัวดำ
<laughs>
ใช่ น้ำที่ผมเพิ่งเตรียมไว้เมื่อเช้านะครับ ก็ก็แน่นอนว่าตอนที่เตรียมน้ำก็ตรงนี้ก็ไม่โดนแดดเหมือนกันนะฮะ ไม่งั้นเราก็จะเป็นลม นะครับ ในที่เห็นในคลิปนี้มันอาจจะดูสวยนะครับ เพราะว่าเราทำเพื่อการถ่ายคลิปเนาะ ก็คือชีวิตจริงก็ไม่ได้สวยขนาดนี้นะฮะ ก็จะทุลักทุเลหน่อย อันนี้ค่อนข้างจะเตรียมเตรียมไว้แบบสวยๆ เพราะว่าแพลนไว้ว่าจะถ่ายคลิปสั้นๆนะฮะ ก็คือไม่ได้เป็นคลิปที่ให้ความรู้เรื่องการลงแปลงผัก แต่ก็คือเป็นคลิปที่แบบอวดว่าต้นกล้าสวยนะฮะ ต้นกล้าที่เห็นนี่อายุสิบห้าวันนะครับ นับตั้งแต่เมล็ดโดนน้ำเลยเนาะ ก็ก็เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะ ปลูกได้ไม่งามขนาดนี้นะครับ ถ้าอยากมีต้นกล้าแบบอายุน้อยๆ แล้วก็สวยก็ วิธีการง่ายๆที่ง่ายสุดก็คือให้โกหกนะครับ อาจจะพอไปสักยี่สิบวันแล้วก็บอกว่าต้นกล้าอายุสิบห้าวันอย่างเงี้ยฮะ เวลาคนอื่นมาเห็นก็จะบอกโอ้ต้นกล้าโตเร็วมากเลยจริงๆก็คือแก่แล้วนะ ต้นกล้าแก่แล้ว อันนี้อันนี้เรื่องจริงไม่ได้โกหกนะครับ ก็คลิปวันนี้จะแปลกๆหน่อยเพราะว่าปกติผมถ่ายเองเนาะแต่ว่าวันนี้มีมีผู้ช่วยเนาะซึ่งซึ่งไม่สะดวกกับการออกกล้องเท่าไหร่นะฮะ ที่จริงมีคนถ่ายคลิปให้ก็ดีเพราะว่าปกติพูดคนเดียว <laughs> ไม่มีคนฟังเนี่ยเออมีคนฟังด้วยที่แบบเป็นสิ่งมีชีวิตหนึ่งคนจริงๆตรงนี้เนาะ แล้วโชว์รากมันหน่อยว่ารากสวย แต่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 ก็คือกล้องไม่ซูมกล้องเออกล้องไม่ขยับแล้วขยับให้เองนะครับ
ลากยาว ลูกค้ามาแล้ว อืม
ก็อันนี้ก็เป็นหนึ่งข้อดีของการที่เราลอยน้ำลึกอะนะฮะ น้ำลึกที่ลอยน้ำลึกก็คืออย่างเงี้ยนะฮะ ผมตอนที่ผมเพาะในฟองน้ำเนี่ย ผมก็จะใส่ไว้ในรังกุ้งแบบนี้เลยเนาะ ก็ผสมปุ๋ยตามอัตราส่วนนะครับ <laughs> ดูเหมือนว่าลูกค้าจะเข้านะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอพักคลิปไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมาต่อนะครับ ก็ หลังจากที่เราไป <laughs> อ่าลูกค้าเข้าอะนะฮะ ก็ก็มืดแล้ว ก็มืดเห็นดวงจันทร์ เห็นดวงจันทร์สิเห็นดวงจันทร์
เห็นเร็ว
เห็นหรือเปล่าดวงจันทร์อยู่นู่นจะเห็นได้ไง
ไหนน้องแกนอยู่ไหน
เดี๋ยวเราไปทำงานกันต่อแต่ว่าเดี๋ยวผมขอไปเปิดไฟแป๊บนึงนะครับ
มาไปเปิดไฟได้ไหมนี่
ไปด้วย
ไปเหรอ
<laughs> ก็คือต้องตามมาเปิดไฟ
โอ้ชัดอยู่ชัดอยู่
จิ้งจก จิ้งจกนี้ไม่เป็นศัตรูกับเรานะครับว่าจิ้งจกกินแมลงจิ้งจกมาแสดงว่าอาจจะมีแมลงก็ได้ เนาะก็อันนี้ที่เราลงไปเมื่อตอนเมื่อสักสองชั่วโมงที่แล้วเนาะ ก็ยังชูช่อสวยงามแข็งแรงดีอยู่นะครับ งั้นเดี๋ยวเราจะมาลงต่อกันเลยเนาะ ก็ท่าเดิมนะครับใครที่แบบมีทักษะแม่ค้าอยู่ก็จะได้เปรียบนะครับ
ถือแนวตั้งไม่ได้นะ
ไม่ได้จ้ะเพราะว่าลาอยู่ใน YouTube มันจะเต็มจอพอดีไง
อ๋อ อ๋อต้นไม้ทิ่ม อืม
ทะเลาะกับต้นไม้เหรอ มืดไหม
ไม่
อันไหนที่ต้นอันไหนที่รากสั้นเราก็ ปล่อยไป ที่ที่จริงมันสั้นกับต้นอื่นนะฮะแต่ว่าถ้าเทียบถ้าเทียบ <laughs> ถ้าเปรียบเทียบตามตามเกณฑ์แล้วผมว่า โอเคอยู่นะครับเพราะว่าสิบสี่ สิบห้าวันนี้รากควรจะยาวประมาณสองนิ้วนะฮะซึ่งอันนี้ผมว่าเกินนะครับ ใส่ให้เห็นรากนะ
เดี๋ยวกูเห็นชัดเจนเลยหลักนี่
นี่ทำเป็นดูเออทำเป็นพินิจพิจารณาที่ก็คือโชว์นั่นแหละ เวลาใส่นี่ให้มั่นใจนะครับว่ารากไม่ได้คาฝากล่องอยู่นะฮะไม่งั้นผมว่าน่าจะเซ็งนะเพราะว่ากว่าจะเพาะได้ขนาดนี้เนี่ย ลำบากยากแค้นแสนเข็ญอยู่นะครับโดยเฉพาะผมปลูกกลางแจ้งเนาะคนที่ตามผมน่าจะรู้อยู่เนาะผมปลูกกลางแจ้งไม่มีหลังคาเนาะ
อืม เช้าเช้า
ไปฝั่งนู้น
อืม อู้ ชนต้นไม้
อ่า ถ้ารากพันอยู่อย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับว่ารากมันจะพันอยู่อย่างนี้เนาะ ก็ไม่ยาก ผมเอาไปจุ่มน้ำ ก็น้ำที่เราเลี้ยงต้นกล้านี่แหละ ประมาณนี้ฮะ แค่นี้ นะครับ รากก็จะกลับมาเหมือนเดิมแล้ว ไม่ต้อง ไม่ต้องใช้หวีหวีนะฮะ หรือไม่ ไม่ต้องใช้มือนะครับ เพราะว่าน่าจะขาดคามือออกมาเลยเนาะ อ๋อ ถ้าไกลไปมันจะไม่ได้ยิน
เนี่ย เดี๋ยวหัวไม่ขาดอันนั้นเหลา มันไม่
ก็ให้หัวให้อยู่ ใกล้ที่สุดที่เห็นหัวฮะ อ่า อย่างเงี้ย ถ้าผมใส่ลงไปเนี่ย มีความเป็นไปได้ว่ารากมันจะอยู่บนฝากล่องนะครับ อาจจะต้องจุ่มน้ำช่วยนิดหน่อยเนาะ นี่ พอเราจุ่มน้ำมันก็จะอยู่รวมกันแบบนี้นะครับ ซึ่งเวลาลงมันก็จะง่ายเนาะ อ่า อย่างเงี้ยครับ เห็นไหมว่ามัน มัน เขาเรียกอะไร มัน มันรุงรัง <laughs> มันพันกันอยู่อย่างเงี้ยนะฮะ ผมก็จะจุ่มน้ำเนาะ อ๋อ พวกนี้ฟิลเล่นะครับ ที่เห็นอยู่นี่คือฟิลเล่เนาะ แล้วก็รอบนี้ผมมี Red Oak ใช่ไหม คิดว่าใช่ คิดว่าเป็น Red Oak ไม่น่าจะเป็น Red Coral นะครับ <laughs> คือเวลาสอนเวลาเวลาผมแนะนำคนอื่นก็บอกเออจดไว้ด้วยนะว่าปลูกอะไรก็ต้องจำเนาะ แต่ก็ก็ลืม นะฮะ ก็ลืมเองว่าตัวเองปลูกอะไร บางทีจำผิดจนเก็บเกี่ยวเลยก็มีนะฮะ อันนี้ อันนี้ไม่จริงนะครับ เพราะว่าประมาณยี่สิบวันก็จะรู้แบบ ว่าอะไรเป็นอะไรแล้วอะเนาะ อ๋อ สังเกตไหมครับว่า รากของ Red Oak เนี่ยจะสั้นกว่าฟิลเล่มากๆเลยนะฮะ อย่าง อย่างเห็นได้ชัดเลยเนาะ ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับ เพราะว่าตระกูล Red เนี่ย อย่างพวก Red Oak Red Coral เนี่ย มันจะเพาะยากกว่า สั้นกว่า รากสั้นกว่า ต้นเล็กกว่านะฮะ บางคนที่เขาซีเรียสเนี่ยเขาจะเพาะต้นพวกตระกูล Red เนี่ยก่อนสีเขียวประมาณเจ็ดวัน ซึ่งเราไม่ซีเรียสขนาดนั้นนะครับ ผมเพาะทุกอย่างพร้อมกัน แล้วก็ลงแปลงพร้อมกัน รวมไปถึงการเก็บเกี่ยวด้วย ผมเก็บพร้อมกันเหมือนกันเนาะ เนาะกับใครเวลาพูด ทำไมต้องเนาะ เนาะ ก็ก็หยอดไปเรื่อยๆครับ คือถ้าหยอดฝั่งนู้นอ่ะมันจะดูง่ายซึ่งคลิปก็จะไม่น่าสนใจผมก็เลยยืนฝั่งนี้จะได้หยอดไกลๆนะครับ ไม่ใช่เพราะว่าไฟอยู่นู่นเนาะถ้าผมไปยืนฝั่งนู้นมันจะมืดเนาะ แล้วถ้าเราแบบล้มลงไปแล้วก็โต๊ะคว่ำเนี่ยคลิปนี้ก็น่าจะดังซึ่งเราจะไม่ทำนะฮะ อันนี้คือ <laughs> เอ่อ
<laughs> หลักอันเนี้ย
รากอันเดียวนะครับก็ อย่าดูถูกนะฮะต่อต่อให้น้องรากอันเดียว ก็ก็อย่าดูถูกน้องแล้วกันให้ให้โอกาสเขาเติบโตหน่อยแล้วกันนะฮะ แต่ว่าถ้าของท่านไหนมีตัวเลือกที่ดีกว่านี้ก็ก็ใช้อันที่ดีกว่านะครับ รอบนี้ผมไม่ค่อยมีตัวเลือกเท่าไหร่เนาะ อย่าลืมนะครับว่าให้มั่นใจนะครับว่ารากลงไปครบทุกอันเนาะ ไม่งั้นก็เสียเวลาเปล่านะครับครึ่งเดือนที่ผ่านมาที่เราเพาะต้นกล้าไว้เนาะ ก็คือสวยแหละ ไม่มีใครชม นี่นะครับผลงานต้นกล้าของผมเนาะ เห็นได้ค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าต้นสีแดงเนี่ยจะเล็กกว่าต้นสีเขียวเนาะ ซึ่งเป็นเรื่องปกติผมกลัวว่าตากล้องผมจะชนขอบอย่างนี้ผมพังมากเลย อ่าแต่ก็จะมีแบบฉีกผ่าเหล่าผ่ากอนะฮะต้นที่แบบ เหมือนทำบุญมาเยอะแหละเขาก็จะเจริญเติบโตประมาณนี้เลยเนาะ ซึ่งซึ่งมีไม่กี่ต้นที่สวยขนาดนี้นะฮะ นี่ด้วย คิดว่าน่าจะเห็นแล้ว ใช่ไหมแต่ว่าเราถ่ายกลางคืนแล้วมันจะ
เห็น
มืดๆหน่อย แต่ว่าข้อดีเวลาถ่ายคลิปกลางคืนนี่มันเสียงไม่ดังนะครับรถไม่ค่อยวิ่งเนาะ เว้นไว้ก่อน อืม นี่นะครับรากที่สวยงามประมาณนี้เนาะ ที่จริงยาวสองนิ้วผมก็โอเคแล้วแต่ว่านี่ดูด้วยตาเปล่าแล้วก็เลยสองนิ้วไปเยอะเลยนะครับ ต้นไหนที่รากสั้นเราก็มองข้ามไปนะฮะ เนาะมีต้นรากสวยๆแบบนี้เนาะ ที่จริงผมอยู่ยะลาเนาะคิดว่าหลายๆคนเขาน่าจะมีแบบ เหมือนรับจ้างเพาะต้นกล้าใช่ไหม ยะลาเหมือนเหมือนจะยังไม่มีนะครับ แล้วก็จริงๆแล้วว่าถ้าเป็นคนปลูกผักอ่ะผมอยากให้ทุกคนอ่ะเริ่มจากการเพาะต้นกล้าเองเลยซะด้วยซ้ำ เนาะ จะได้เรียนรู้ทุกกระบวนการขั้นตอนในการปลูกผักนะครับ แต่บางคนอาจจะแบบไม่มีเวลาเนาะไม่ชินไม่ถนัดก็ บริการเพาะต้นกล้านี้ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจนะฮะ <laughs> แมลงเข้าหู ที่เราพูดไปทั้งหมดนี้ก็คืออาจจะแบบ ไม่มีเสียงอะไรเลยก็ได้เพราะว่า
มา
ที่บ้านอาจจะไปตัดออกอะ อ่าอย่างเงี้ยให้เว้นน้องไว้ก่อนนะฮะ ให้เลือกเพื่อนให้เลือกเพื่อนอันอื่นที่แบบ มีความพร้อมนะครับ อย่างนี้นะฮะ
พี่ปาล์มเพื่อนทักมานี่
ว่า
เตรียมตัวยัง
ใช่เพราะพรุ่งนี้เป็นวันหยุด ก็เราก็ต้องเตรียมตัว สำหรับวันหยุดพรุ่งนี้ อ๋อเขาก็รู้เหมือนผมไปกินเหล้า อันนี้พูดไม่ได้เพราะว่า YouTube ห้ามเราก็จะตัดออก
เตรียมตัวห้าแบบเยอะมากเลยอะหัวเราะมายาวๆ เตรียมตัวยังฮ่าฮ่าฮ่า
อ่ะก็คือตอนนี้ผมลงครบแปดสิบต้นแล้วนะครับเพราะว่า โต๊ะหนึ่งตัวเนี่ยผมวางสิบกล่องเนาะเดี๋ยวโชว์โต๊ะเนาะ แล้วก็
อืม
กล่องหนึ่งนี่ผมปลูกแปดต้นนะครับซึ่ง ก็ยัง confirm อยู่ว่ายังยืนยันอยู่นะครับว่าสำหรับคนทั่วไปเนี่ยผมใช้คำว่าคนทั่วไปเหมือนตัวเองเป็นคนแบบไม่ทั่วไปสำหรับคนอื่นๆนะครับโดยเฉพาะมือใหม่เนี่ยผมไม่แนะนำให้ปลูกแปดต้นแบบนี้นะครับแนะนำว่าถ้าเป็นกล่องกุ้งเหมือนผมเนี่ยแนะนำว่าแค่หกต้นก็น่าจะพอเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยผักสลัดพวกนี้มันต้องการพื้นที่ในการเจริญเติบโตเนาะแต่ว่าผมมาโลภแล้วก็ผมขายเป็นต้นเนาะ ถ้าคนที่ ชั่งกิโลขายเนี่ยปลูกแปดต้นอาจจะขาดทุนได้นะครับเพราะว่าต้นมันจะเล็กกว่าดังนั้นน้ำหนักมันก็จะน้อยกว่าด้วยเนาะ ก็ปล่อยให้ผมปลูกแปดต้นอยู่คนเดียวก็พอนะครับ นี่ก็จะเป็นสาระเดียวที่เรามีในวันนี้เนาะ อ่าส่วน พวกนี้นะครับที่จริงผมคิดว่ามันจะไม่รอดตอนแรกเนาะ ผมก็เลยไม่ได้เตรียมกล่องไว้ ซึ่งตอนนี้ก็มืดมากแล้ว แล้วก็ เพื่อนทักมาแล้วด้วย เราก็จะไม่ทำอะไรกับน้องนะครับ แล้วก็จะปล่อยน้องไว้แบบนี้นะฮะ น่าจะมะรืนนี้ ครับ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  อ่ะโอเคนะครับสำหรับคลิปวันนี้ก็ตอนแรกตั้งใจว่าจะเป็นคลิปสั้นๆ แต่ก็รู้สึกว่าน่าจะยาวกว่ากว่าที่ตั้งใจไว้แล้วนะครับ ขอบคุณที่รับชมแล้วก็ติดตามนะครับ จนกว่าจะพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ อ้อสำหรับวันนี้ขอ ก็ขอให้ทุกคนแข็งแรงนะครับ แข็งแรงเหมือนผักที่ผมปลูกนะครับ ขอบคุณมากครับ